ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ความอิ่มเอมใจในชีวิตของเรา ก็อยากมีโอกาสได้กล่าวต้อนรับนะครับ พี่น้องที่มาร่วมนะครับ ครั้งแรกนะครับ พี่น้องที่มาใหม่ครั้งแรกนะครับ ก็เป็นครอบครัวของน้องเล็กนะครับ มีน้องเล็ก น้องอันนา และก็เพื่อนของน้องเล็กนะสามีนะครับที่รักนะครับ คุณมาร์ตินขอเชิญยืนขึ้นครับ เราจะปรบมือต้อนรับครับ Please stand up. Thank you for coming ครับ ขอบคุณมากครับที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับ เราขอบคุณพระเจ้า ผมมีความภูมิใจมากนะครับในความเป็นคนไทย <laughs> พี่น้องภูมิใจไหมครับ เขาบอกว่ามีไม่กี่ประเทศในโลกนี้นะครับ ที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นในประเทศใด หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย ประเทศไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นนะครับนะเราขอบคุณพระเจ้าในเอเชียมีไม่กี่ประเทศในเอเชียของเรานะครับทวีปเอเชียของเราถ้านับแล้วก็มีญี่ปุ่นหรือไทยเนี่ยครับสองประเทศนอกจากนั้นเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ แต่จำได้ว่ามีไทยกับญี่ปุ่นนี่แหละ โอ้ยภูมิใจจริงๆนะครับ ประเทศไทย แต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนนะครับนะเราอาจจะมาจากนอร์เวย์นะครับ อาจจะมาจาก ดี ยู เอส เอ นะครับ มาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ มาจาก China Chinese นะครับ มาจากกัมพูเชียนะครับ หรือที่ไหนก็ตามนะครับ เราขอบคุณพระเจ้า ตอนนี้เราเป็นไทย ไทยไม่ใช่หมายว่าประเทศชาติ แต่หมายถึงอิสระภาพ อาเมน ขอบคุณพระเจ้า นะครับ ขอบคุณพระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้า อ่านด้วยกันดีไหมครับ นั่งก็ได้ครับผม อ่านพร้อมกันเศคารียาบทที่เก้าข้อสิบเอ็ด สิบสอง หนึ่ง สอง สาม เศคารียาบทที่เก้าข้อสิบเอ็ด สิบสองได้พูดไว้ดังนี้นะครับ ส่วนเจ้าเล่า เพราะโลหิตแห่งพันธสัญญาของเราซึ่งมีต่อเจ้า เราจะปลดปล่อยเชลยในพวกเจ้าให้เป็นอิสระจากบ่อแห้งน้ำนั้น โอเชลยที่มีความหวังเอ๋ย จง อ้าวหายหมดเลยของผมก็หาย <laughs> จงกลับไปยังที่กำบังเข้มแข็งของเจ้า เอ๊ะทำไมมันหายไปหมดนะครับ วันนี้เราประกาศว่าเราจะคืนแก่เจ้าเป็นสอง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่หนุนจิตชูใจข้าพระองค์เป็นกำลังเป็นความหวังใจเป็นความจริงที่จะนำข้าพระองค์ไปถึงเป้าหมายจุดหมายแห่งน้ำพระทัยและประสงค์ของพระเจ้าที่ดีทั้งในโลกนี้และในแผ่นดินของพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับอยากจะให้ชื่อหัวข้อที่บอกว่า ชีวิตที่พระเจ้าครอบครอง ชีวิตที่พระเจ้าครอบครองนะครับแต่เราขอบคุณพระเจ้าว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเสรีภาพและขอบคุณพระเจ้านะครับเราเห็นว่าเสรีภาพที่ได้ที่ดีที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นก็คือเสรีภาพที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องคนอิสราเอลนะครับคนอิสราเอลไปเป็นทาสในตอนนี้เหมือนกันเศคารียาก็พูดถึงว่าคนอิสราเอลเป็นทาสอยู่ที่บาบิโลน คนอิสราเอลเป็นทาสอยู่ที่บาบิโลนและก็กลับมาสู่ประเทศตนเองเพราะไม่เชื่อฟังพระเจ้าไปกราบไหว้รูปเคารพนะครับก็เลยทำให้เขานะครับต้องกลายเป็นทาสในเช้าวันนี้อยากจะใช้ชื่อหัวข้อที่บอกว่าชีวิตที่พระเจ้าครอบครองชีวิตที่พระเจ้าครอบครองเจออย่างแรกเลยนะครับใจความหลักที่หนึ่งเลยประการที่หนึ่งเลยนะครับอยู่ในข้อที่สิบเอ็ด อยู่ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่า เมื่อ คนอิสราเอล กลับมาจากเป็นทาสที่บาบิโลนพระเจ้าเมื่อรู้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของเขาจริงๆก่อนหน้านี้อิสราเอลดำเนินชีวิตทำไมครับไปนับถือไปไหว้รูปเคารพ ไปไหว้พระต่างชาติไปไหว้ในสิ่งที่ไม่มีชีวิต ไม่มีจิตใจไม่มีความรัก แต่เมื่อรู้แล้วพระเจ้าพระองค์นี้เป็นพระเจ้าที่เป็นเจ้าของเขาที่ครอบครองเขาตั้งแต่แรกมีจิตใจมีความรักมีความซื่อสัตย์ที่สุด นะครับนะและนำเขากลับมานะครับในใจความหลักที่หนึ่งบอกว่าเมื่อเขากลับมาแล้วเมื่อเขาอธิษฐานพระเจ้าก็ฟัง แล้วพระเจ้าก็จะปลดปล่อยเขาจากการเป็น เชลย ให้เขาได้หลุดพ้นจากบ่อแห้ง บ่อแห้งคืออะไรครับมันก็คือบ่อน้ำเนี่ยแหละครับ พี่น้องเห็นใช่ไหมครับบางท่านเห็นมันก็คือบ่อน้ำพี่น้องครับคนอิสราเอลเนี่ยเมื่อเขาขุดบ่อ บ่อน้ำนะครับเมื่อมันแห้งไปมันไม่มีน้ำมันจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็นคุก มันจะกลายเป็นที่ขัง มันจะกลายเป็นที่ที่ จองจำ พี่น้องจำได้ไหมเมื่อตอนโยเซฟโดนพี่ของเขาใช่ไหมครับโยนลงที่ไหนครับที่บ่อ โยนลงไปที่บ่อขังมันไว้นี่แหละมันปากเสียนะโยเซฟมันพูดไม่ดีดังนั้นเนี่ยเมื่อมันพูดไม่ดีมันบอกว่าเราจะต้องเคารพคำนับมันต้องมารับใช้มันไอ้น้องคนนี้มันไม่ดีมันพูดไม่ดีให้มันไปเป็น คนที่เชลยอยู่ในบ่อซะ นะครับดังนั้นบ่อที่พระเจ้ากำลังพูดเศคารียากำลังพูดว่าพระเจ้าจะช่วยอิสราเอลให้หลุดจากบ่อนี้ก็คือการหลุดพ้นจากการเป็นจำเลยเชลย การเป็นทาสนะครับในพระธรรมอพยพนะครับไม่ต้องเปิดกระดาษหรือพี่น้องเปิดกระดาษพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบสี่ข้อแปดนะครับก็บอกว่าพระเจ้านะครับมีพันธสัญญากับอิสราเอลรักษาพระสัญญาว่าพระเจ้าจะดูแลในโลกนี้ให้มีความสุข โดยพระองค์ใช้เลือดนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพระองค์ใช้เลือดเป็นพันธสัญญา ใช้เลือดก็คือเลือดสัตว์ใช่ไหมครับเลือดที่ประตูเอาไปทานี่แหละเป็นพันธสัญญาที่พระองค์เริ่มต้นว่าพระองค์จะทำอะไรพระองค์จะให้อะไรพระองค์จะช่วยอะไรพระองค์จะนำไปยังไง นะครับแล้วมาถึงเล็งมาถึงพระเยซู พระเยซูก็ทำตามพันธสัญญา ของพระเจ้าก็คือสละพระโลหิตของพระองค์นะครับในพระธรรมฮิบรูมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อยี่สิบแปดแล้วก็ฮิบรูบทที่เก้าข้อที่สิบห้า นะครับอย่างที่บอกก็คือภาพเปรียบเทียบนะครับนะบ่อแห้งนะครับมักเป็นสิ่งที่เล็งถึงคุกเล็งถึงการจองจำนะครับพระเจ้าเห็นว่าคนอิสราเอลนะครับเหมือนกับอยู่ในบ่อแห้งเมื่อเขาได้ไปเป็นเชลยที่บาบิโลนเมื่อไปเป็นเชลยที่ซีเรียอัสซีเรียนะครับอาณาจักรต่างๆตีเขาเปอร์เซียตีเขากระจัดกระจายแล้วก็ไปเป็นทาส พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะปลดปล่อยในการเป็นเชลยด้วยพันธสัญญาของพระองค์ที่รักษาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเล็งเห็นว่าเป็นเลือดที่ทำเป็นสัญลักษณ์และเล็งมาถึงพระเยซูและสิ่งนี้พระเยซูพระเยซูทำสำเร็จแล้วมาถึงยุคของเราและสิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้ารักษาพันธสัญญาของพระองค์ พี่น้องจำละครเรื่องนี้ได้ไหมครับ จำเลยรัก ผมดูตั้งแต่ ป๋าพิสารอัครเสนีนะครับผมชอบมากนะครับเป็นละครตบจูบตบตบตบแล้วก็จูบแล้วก็ตบแล้วก็ดึงคอขึ้นมาแล้วก็จูบแล้วก็ตบนะครับโอ้ยสนุกมากเลย นะครับจำเลยรักนะครับละครรุ่นนี้นะครับ เป็นเจ้าของทาสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีความสุขไหมเขาจะทำยังไงก็ได้กับชีวิตแต่คนที่เป็นทาสสิครับ คนที่เป็นจำเลยครับมันมันไม่มีความสุขนะครับมันแล้วแต่ว่าโอ้ย วันนี้เขาจะให้กินข้าวไหม วันนี้เขาจะให้น้ำไหมวันนี้เขาจะให้รางวัลไหมเขาจะให้เงินใช้ไหมเขาจะดูแลดีไหมผมเคยได้ยินนะครับว่ารุ่นก่อนนู้นนะครับคุณปู่ของคุณปู่ของคุณปู่แม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่า สมัยก่อนเนี่ยเขามาจากเมืองจีนมีเชื้อจีนนะครับขอบคุณพระเจ้า นะมีเชื้อจีนนะครับไม่ไม่ใช่แต่เชื้อราอย่างเดียวเราขอบคุณพระเจ้านะมีเชื้อจีนนะถ้าเขาบอกว่าบรรพบุรุษก็มาจากเมืองจีนนะนะครับแล้วก็มีทาสอยู่ ทาสเนี่ยนะ จะให้ข้าวก็ได้ขังไว้ข้างล่างถ้าไม่เชื่อฟังนะครับโยนอะไรลงไปนะก็ได้นะโยนเปลือกนั่นเปลือกนี้กินอยู่อย่างนั้นพี่น้องคนที่เป็นทาสไม่มีความสุข นะผู้ที่เป็นทาสไม่มีความสุขหรอกแต่ว่า นะครับขอบคุณพระเจ้าเมื่อเรามาพบพระเจ้าเราเป็นไทยแล้วเอเมนเราเป็นไทยเพราะพระเจ้าฉุดเราขึ้นมาในพระธรรมสดุดีบทที่สี่สิบข้อสองบอกว่าพระองค์ฉุดข้าพเจ้าขึ้นจากหลุมแห่งความพินาศจากออกจากตมและให้ข้าพเจ้ายืนบนหินที่มีความปลอดภัยพี่น้องครับบนศิลาที่มั่นคงพระเจ้าตั้งเราไว้ตอนนี้นะครับเราไม่ได้เป็นทาส ความทุกข์เราไม่ได้เป็นทาสแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้เราไม่ได้เป็นทาสของความผิดบาปเราไม่ได้เป็นทาสของสิ่งใดๆก็ตามที่เป็นพันธนาการในชีวิตของเราแต่เราขอบคุณพระเจ้าเราเป็นไทยเป็นไทยได้โดยพระคุณและพระสัญญาของพระเจ้าการช่วยของพระเจ้าในพระธรรมโรมบทที่หกข้อสิบแปดถึงยี่สิบสองอาจจะอ่านนิดหน่อยนะครับบอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายพ้นจากบาปแล้วท่านก็ได้ เป็นทาสแต่เป็นทาสของความชอบธรรมท่านเป็นทาสของพระเยซูแปลว่าอะไรครับการเป็นทาสของสิ่งที่เราเคยเป็นผมก็เป็นทาสหลายอย่างพี่น้องครับผมชดใช้กรรมกับทาสที่ผ่านมาที่เคยดำเนินชีวิตไม่ดีพี่น้องครับบางอย่างมันมีอิทธิพลมีผลกับชีวิตแล้วก็มันไม่มีความสุขนะครับมันเป็นแผลมันบางทีไม่กล้าพูดกับเพื่อนเพื่อนพูดสนุกสนานเราเฮ้ยเราสิ่งนี้เราแม้เราเคยทำไม่ดีเราไม่อยากคุยเลยนะครับเราไม่อยากสู้หน้า นะครับกับเพื่อนๆนะครับเราไม่อยากเปิดเผยตัวตนนะครับแต่จริงๆขอบคุณพระเจ้าและพระเจ้าชำระแล้วนะครับพระเจ้าชำระผมพระเจ้าเปลี่ยนแล้วแต่ว่ามันก็คงจะมีอิทธิพลแต่ทั้งหมดทั้งมวลพระเจ้าให้เราเป็นทาสใหม่ก็คือทาสแห่งความเชื่อทำไมครับเรามีความชื่นชมยินดีเรารู้ว่าเมื่อเราอ่อนกำลังเราอธิษฐานขอพระเจ้ารักษาเรารู้เมื่อเราเป็นคนที่อ่อนแอพระเจ้าฟังเราเรารู้ว่าเมื่อเรานะครับเป็นคนที่สู้ไม่ได้นะแต่พระเจ้าจะสู้แทนเรา นะครับพระเจ้าจะช่วยเราพระเจ้าจะนำชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้ามาแล้วทั้งสองจอขอบคุณพระเจ้านะครับนี่คือพระคุณพระเจ้าดังนั้นเนี่ยพี่น้องครับชีวิตที่รู้ว่าพระเจ้าครอบครองอยู่เมื่อเรากลับมาเราเป็นไทยนะแม้ว่าเราจะเป็นชนชาติใดแต่เราเป็นไทยเราเป็นไทยโดยการที่พระเจ้ารักษาพระสัญญาของพระองค์ที่จะช่วยเราเมื่อเราเชื่อในพระเยซูเราได้รับการดึงขึ้นมาจากบ่อแห่งการเป็นเชลย ชีวิตที่พระเจ้าครอบครองใจความหลักที่สองนะครับเราเจอ ในพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่สิบสองบอกว่าพระองค์จะทำให้เราเข้มแข็ง พระองค์จะให้เราอยู่ในกำบังที่เข้มแข็งโทษทีครับพระเจ้าจะให้เราอยู่ในกำบังที่เข้มแข็ง ในข้อสิบสองบอกว่าจงกลับไปยังที่กำบังที่เข้มแข็งของเจ้า พระเจ้าเรียกให้เรามาอยู่ในกำบังที่เข้มแข็งกำบังที่เข้มแข็งคืออะไรครับ กำบังที่เข้มแข็งในภาษาฮิบรูใช้คำว่า เอาภาษาอังกฤษนะครับ stronghold นะครับ ภาษาฮิบรูน่าจะเป็นมาออสขออภัยนะครับนะมันติดติดกันนะครับซึ่งแปลว่าป้อมปราการ ที่กำบังอันมั่นคง ที่หลบภัย นะครับนั้นก็หมายถึงพระเจ้าของเราไม่มีอะไรที่ปลอดภัยมั่นคง ไปกว่าพระเจ้า ผมจำได้ว่าเคยอยู่ต่างจังหวัดพี่น้องครับอยู่ต่างจังหวัดแล้วผม ผ่าน ที่ที่มันเป็นอบายมุขนะเราก็ไม่รู้นะเราก็ผ่านประจำเราก็ปั่นจักรยานผ่านประจำนะครับไม่รู้วันคืนดีคืนวันดีคืนดีแถวนั้นมันโดนกวาดล้างพี่น้องครับ มันก็นึกว่าผมไปแจ้งตำรวจ <laughs> มากวาดล้างพวกมัน นะครับเอ๊ะทำไงดีมันก็มองหน้านะครับมันก็พูดเล่นๆว่าพี่พี่ไอคนนี้เนี่ยมันมาแปลกหน้าเนี่ยให้ให้ผมยิงมันให้ไหมนะครับไม่ไม่รู้มันจะยิงฟันหรือจะยิงปืนหรืออะไรนะแต่เรากลัวมากเรากลับมาทุกครั้งก็อธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องด้วยเถิดขอพระเจ้าช่วยด้วยเถิดลูก ไปรับลูกเฉยๆลูกไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรแต่บางทีข้าแต่พระเจ้าถ้าเจอสิ่งเลวร้าย ที่ไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจขอพระเจ้าช่วยด้วยเถิดขอพระเจ้าปกป้องด้วยเถิดขอพระเจ้าพระเมตตาด้วยเถิดนะพี่น้องวนผ่านโอ้นะพวกจิ๊กโก๋แถวนั้นก็มองนะก็เหมือนจะเข้ามาทำร้ายบ้างบางทีนะครับแต่อธิษฐานกับพระเจ้าทุกครั้งพระเจ้าให้ความปลอดภัยนะจน หลุดพ้นจาก ที่ที่เป็นอบายมุขนะพี่น้องครับบางทีที่ที่เราอยู่อาจจะ ไม่ตั้งใจนะที่จะเจอเราไม่อยากเจอหรอกกับโพยภัยอันตรายเราไม่อยากเจอหรอกกับสิ่งที่ไม่ดีแต่บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะหรือบางทีเราอาจจะเจอด้วยความตั้งใจ นะครับแต่พระเจ้าในที่นี้พระองค์จะทรงเป็นป้อมปราการพระองค์จะเป็นผู้ปกป้องปกปักรักษาชีวิตของเราในพระธรรมสดุดีบทที่สิบแปดข้อสองนะครับ สดุดีบทที่สิบแปดข้อสองได้บอกว่าพระยาเวห์ทรงเป็นศิลาเป็นป้อมปราการและเป็นผู้ช่วยของข้าพเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัยทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดเป็นที่กำบังอันเข้มแข็งของข้าพเจ้า พี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับชีวิตบางครั้งปลอดภัยรอดปลอดภัยเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับผมเคยโหนรถนะครับตอนนั้นยังอยู่ต่างจังหวัดนะโหนโอ้ไปโรงเรียนสายนะคนเต็มรถสองแถวต้องโหนไปโหนอย่างเงี้ยครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นบันไดรถสองแถวพี่น้อง คิดตามนะครับอันนี้เป็นที่ขึ้นหนึ่งขั้นสองขั้นผมก็อยู่ขั้นแรกก็เหยียบปิ่มๆขาเดียวห้อยอย่างนี้ครับโอ้ย คนลงก็ไม่ลงสักทีก็จะร่วงอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้ทำไมครับรถรถเข้าไปโอ้เมื่อยผมเมื่อยผมก็ปล่อยมือเลยครับ เมื่อยผมก็ปล่อยมือก็ล้มลงปุ้งหัวโดนถนนนะครับหัวแตกเลือดไหล มีคนเข้ามาช่วยบอกดีนะ มึงไม่ตาย ดีนะรถไม่มาเหยียบซ้ำนะครับนะก็มันเมื่อยนะเมื่อยผมก็ปล่อยเลยนะครับพี่น้องครับหลายครั้งหลุดพ้นจากอันตรายความตายผมเคยตกน้ำสามครั้ง แล้วเกือบตายทั้งสามครั้ง ครั้งหนึ่งไปเล่นน้ำตอนอายุสิบสองปีเพื่อนบอกจะขึ้นมหนึ่งแล้วเราไปเล่นน้ำกันไอ้เราก็ไปเล่นโอ้ลงไปจุ๋ม บุ๋ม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 นะครับเพื่อนลากคอขึ้นมานะครับครั้งที่สองก็จมน้ำครั้งที่สามเหมือนกันเลยแต่ก็รอดตายแต่เขาบอกว่าครั้งที่สี่ไม่ไม่น่ารอดนะขอบคุณพระเจ้าขอให้รอดนะครับ นะครับหลายคนเสี่ยงเหมือนกันอย่างนั้นแต่พระเจ้าจะปกป้องพี่น้องครับพระเจ้าจะปกป้องรักษาพระเจ้าจะคุ้มครองดูแลเรา นะครับมีสงครามสงครามเกาหลีนะครับสงครามเกาหลีนะอาจารย์อาจารย์เอกเคยอยู่เกาหลีเคยเห็นอนุสาวรีย์ไหมครับของเคยไปเคยไปเคยไปเที่ยวแล้วนะครับพี่น้องครับในปีประมาณหนึ่งหนึ่งเก้าห้าสาม ก่อนหน้านี้นะครับคนไทยนะครับเขาไปช่วยรบในสงครามเกาหลีก็เอาข้าวไปให้คนเกาหลีด้วยเป็นหมื่นตันแล้วก็ยังเป็นที่ขอบคุณคนเกาหลียังขอบคุณคนไทยอยู่แล้วมันมีช่วงรบกันไปปลายสงครามแล้วเกือบจะหยุดแล้วนะครับมันมีเนินหนึ่งชื่อว่าเนิน Pork Chop Hill Pork Chop Hill เนี่ยถ้าแปลตามตรงแปลว่าอะไรครับภาษาไทย เนินหมูสับนั่นแหละครับเนินหมูสับเขาบอกว่าที่มั่นตรงนี้คนไทยทหารไทยนะครับผมไม่แน่ใจไม่เกินยี่สิบคนสิบกว่าคนอยู่แล้วก็จะต้องรักษาเนินนี้ไว้เป็นเป้าหมายเป็นที่มั่นสำคัญเพราะว่าถ้าข้าศึกมาถ้าเกาหลีเหนือจีนนะครับกลุ่มคอมมิวนิสต์เข้ามาผ่านมาได้เขาจะตีไปถึงเกาหลี สุดเลยแล้วก็ได้เกาหลีไปนะครับแต่คนไทยก็สู้กันสุด กำลังนะครับ เขายืนหยัดต่อสู้ได้และมีชัยชนะ และทหารสหประชาชาติก็ให้ สมญานามว่า Little Tiger พยัคฆ์น้อย นะครับ คนไทยนะครับก็ได้ขึ้นรู้สึกว่าได้ขึ้นหน้านิตยสารไทม์ด้วยนะครับบอกว่าเป็นกองกำลังไทยที่เก่งมากสู้รบเก่งมากสามารถปกป้องที่มั่นเอาไว้นะครับเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยพี่น้องครับพระเจ้าก็จะทำอย่างนั้น พระเจ้าก็จะทำอย่างนั้นพระเจ้าก็จะช่วยเราพี่น้องครับพระเจ้าจะปกป้องสุดชีวิตเลยเรานะครับจะปลอดภัย เราจะปลอดภัยพระเจ้าจะดูแลพระเจ้าจะรักษานะครับเรา พระองค์เป็นป้อมปราการและเราเป็นลูกที่พระเจ้าจะรักษาจุดสุดชีวิตของพระองค์ใจความสุดท้ายนะครับ ในชีวิตที่พระเจ้าครอบครองเมื่อกลับมาหาพระเจ้าเหมือนคนอิสราเอลและและก็มาเชื่อพระเยซูและตอนนี้เราก็เหมือนกับอิสราเอลแห่งความเชื่อฝ่ายวิญญาณที่กลับมาหาพระเจ้ากลับมาหาพระเยซูตามพระสัญญาของพระองค์ที่จะช่วยเรานะครับเมื่อเรากลับมาพระเจ้าก็จะกู้เราให้หลุดจากการเป็นเชลยพระเจ้าก็จะปกป้องเราให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และสิ่งสุดท้ายใจความหลักที่สามก็พระองค์บอกว่าพระองค์จะคืนให้เราเป็นสองเท่า พระองค์จะคืนให้เราเป็นสองเท่าเมื่ออิสราเอลโดน ตีเมืองนะครับกวาดต้อนเผาเมืองนะครับเหมือนอยุธยานะครับเผาแล้วก็กวาดต้อนคนไปนะครับคนอิสราเอลกลับมาสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือฟื้นฟูบ้านเมืองฟื้นฟูชีวิตจิตวิญญาณฟื้นฟูชีวิตของเขานะครับในข้อสิบสองบอกว่านะครับโอ้เชลยโอ้เชลยที่มีความหวังเอ๋ยจงกลับไปยังที่กำบังเข้มแข็งของเจ้าเพราะวันนี้เราประกาศว่าเราจะคืนแก่เจ้าเป็นสองเท่า พี่น้องครับหากชีวิตของเรานะครับโดนมารโจมตีกวาดล้างอะไรไปพระเจ้าจะคืนให้เราเป็นสองเท่า พระเจ้าจะคืนให้พี่น้องเป็นสองเท่าใน ชีวิตฝ่ายวิญญาณ ชีวิตแห่งการฟื้นฟูชีวิตแห่งการเอาคืนกลับมาด้วยสันติสุขบางทีความสุขโดนขโมยไปสันติสุขโดนขโมยไปนะครับความทุกข์ต่างๆนานานะครับมันให้มาพระเจ้าจะเอาสิ่งเหล่านั้นไปและพระเจ้าจะให้สันติสุขกลับมาหาเราพระองค์บอกว่าพระองค์จะตอบแทนในข้อนี้บอกว่าทวีคูณในข้อนี้บอกว่าเป็นสองเท่าในข้อนี้บอกว่าพระองค์จะให้มากกว่าที่สูญเสียไป นะครับ เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยการฟื้นฟูทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณโดยพระเมตตาคุณของพระเจ้า ในภาษา ฮิบรูนะครับ การให้การตอบแทนเป็นทวีคูณสองเท่าใช้ คำว่าถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับมิชแน มิชนาหรือมิชเนครับขออภัยนะครับนะแปลว่าการให้คืน การให้คืนเป็นเหมือนเหมือนแพ็กเกจที่มาเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้ามันได้รับอย่างแน่นอนเป็นการได้รับอย่างแน่นอนมันมีความหมายที่จะพระพรที่มากมายที่ให้กับเราในสิ่งที่เราสูญเสียไปพี่น้องครับผมจำได้ว่าคุณพ่อมาจากประเทศลาวนะครับนะประเทศลาวแม่มาจากประเทศลาวก็เอาทองมาส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าก็เจอทหารไม่รู้ทหารฝ่ายไหนนะก็ปล้นเอาทองไปนะครับนะปล้นเอาทองไปแล้วก็ก็มีเงินบางส่วนนะครับก็มีเงินบางส่วนแล้วก็จะลงทุนแล้วก็เพื่อนของพ่อก็บอกมาลงทุนกันสิพ่อก็บอกมาลงทุนกันสิ แล้วพี่บุรุษพี่บุรุษก็เล่าให้ฟังนะครับว่าลงทุนกันสิก็หลอกเอาเงินพ่อไปอีกหลายหมื่นในสมัยนั้น พ่อก็ทุกข์ใจมาก ทุกข์ใจจนต้องดื่ม ทุกข์ <laughs> ดื่มเครียดแล้วก็ดื่มนะครับนะแล้วก็เราลำบากครอบครัวเราลำบากพี่น้องครับ ผมก็คิดว่าข้าแต่พระเจ้าถ้าข้าพระองค์โดนมารซาตานขโมยอะไรไปขอพระองค์ประทานให้กับข้าพระองค์คืนด้วยเถิด ถ้าพระองค์ถ้ามารซาตานหยิบฉวยฉกฉวยสิ่งที่เป็นของข้าพระองค์ขอพระองค์คืนให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิดไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม ขอพระเจ้าคืนให้ พี่น้องครับพระเจ้าจะคืนให้เป็นสองเท่าในพระธรรมอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดนะครับ อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อเจ็ดบอกว่าความแทนความอายของพวกท่านท่านจะได้รับเกียรติเป็นสองเท่าแทนความอดสูเขาทั้งหลายจะเปรมปรีในส่วนแบ่งของเขา เพราะฉะนั้นพวกเขาจะได้กรรมสิทธิ์เป็นสองเท่าในแผ่นดินของเขาความชื่นบานจะเป็นนิจจะเป็นของเขาความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขาเอเมนพี่น้องครับในพระธรรมโยบบทที่สี่สิบสองข้อสิบบอกว่าและพระยาเวห์ทรง ให้โยบกลับสู่สภาพดีนะครับและพระองค์คืนให้โยบเป็นสองเท่า สองเท่า พี่น้องครับในสิ่งนี้เป็นกระบวนการที่เราเรียนรู้เรียนรู้กับพระเจ้านะครับเรียนรู้เมื่อเรากลับมาเรารู้ว่าพระเจ้าครอบครองเราพระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งร่างกายตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้า นะครับบางอย่างเราเรียนรู้ไม่เป็นไรพี่น้องยังอ่อนกำลังยังอ่อนแอยังเหลืออะไรอยู่ไม่เป็นไรแต่ให้เรารู้ว่าเราเป็นของพระเจ้าข้าพระองค์เป็นของพระเยซู ข้าพระองค์เป็นของพระองค์นะครับ แล้วเรารู้ว่าเรามอบถวายชีวิตทั้งหมดให้กับพระเจ้าสุดท้ายนะครับมีเรื่องหนึ่ง นะครับ มีบริษัทที่ชื่อบริษัทเนี่ยผม อ่านตามนี้นะครับ Chick-fil-A นะครับ ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม Chick-fil-A นะครับ Chick-fil-A อะไรก็เอามาแล้วก็อ่านนะครับตามข้อมูลแล้วก็เป็นบริษัทอ่าเป็นโทษทีเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับฟาสต์ฟู้ดในอเมริกานะครับผมไม่แน่ใจว่าต่างประเทศมีไหมนะครับฟาสต์ฟู้ดในอเมริกานะครับเจ้าของชื่อ Truett Cathy Cathy Truett Cathy นะครับเขาบอกว่าคนนี้เป็นคริสเตียนเขาบอกว่า ข้าพเจ้าขอมอบบริษัทของข้าพระองค์ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยใครเข้ามาก็ขอให้ฟาดเรียบนะครับเข้ามานะครับขอมอบให้กับพระเจ้าขอทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ส่วนวันอาทิตย์หยุด ปิด นะครับปิดวันอาทิตย์ไม่ว่าจะขายดีแค่ไหนขายเป็นเท เทน้ำเทท่าก็จะมอบวันนี้ให้กับพระเจ้าแล้วขอมอบบริษัทนี้ให้กับพระองค์ให้พระเจ้าเป็นเจ้าของจะได้กำไรมากน้อยยินดีที่จะถวายสิบลดอย่างน้อยสัตย์ซื่อในถวายสิบลดและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าในการดำเนินธุรกิจที่เชื่อฟังพระองค์นะครับพี่น้องเอาไปเอามาบริษัทนี้รู้ไหมครับฟาสต์ฟู้ดเนี่ยครับร้านอาหารเนี่ยนะครับที่ชื่อ ฟิกฟิลเอเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรกับเขานะครับคริสตจักรของเรานะครับนะสุดท้ายเขา ตั้งใจ เขาดำเนินธุรกิจนะครับ เขาได้กำไรชนะแมคโดนัลล์ ชนะ เค เอฟ ซี ชนะ ฟาสต์ฟู้ดต่างๆที่มีอยู่ในอเมริกา นะครับเขาบอกกำไรในปีที่แล้วนะครับกำไรในปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ ได้ประมาณ ยี่สิบสองจุดเจ็ด พันล้านประมาณเงินไทยเท่าไหร่อันนี้ผมคิดคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ประมาณ เจ็ดแสน กว่าล้านบาท เจ็ดแสน กว่าล้านบาทจากบริษัทที่บอกว่าขอมอบให้กับพระเยซูพระเยซูเป็นเจ้าของ ให้พระองค์บริหารเลยเอ่อเชื่อว่าอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลนะแต่ว่าสิ่งสำคัญขอทำตามพระทัยพระองค์ก่อนเพราะรู้ว่าเป็นเจ้าของพระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตลูกและทุกอย่างพระองค์ก็เป็นเจ้าของก็มอบให้กับพระเจ้าดังนั้นขอให้เป็นทุกอย่างเป็นของพระองค์นะครับก็ได้กำไรมากมายพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ผมอยากท้าทายว่าพี่น้องครับนะเรา เชื่อและเรามอบให้กับพระเจ้าว่าชีวิตของเราพระองค์เป็นเจ้าของครอบครองนะครับพระเจ้าเป็นเจ้าของครอบครองทั้งสิ้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามเมื่อเราให้พระเจ้าเป็นเจ้าของพระเจ้าจะบริหาร ดีที่สุดพระเจ้าจะบริหารได้ สุดยอดที่สุดนะครับยอดเยี่ยมที่สุดขอพระวจนะของพระเจ้าอยู่สองข้อที่เขาใช้ก็คือหนึ่งจงมอบกิจการของเจ้ามอบชีวิตของเจ้ารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเจ้านะครับแล้วพระองค์จะทรงทำให้แผนงานของพระเจ้าสำเร็จในพระพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบหกข้อสามแล้วก็เมื่อเจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อยพระองค์จะตั้งเจ้าให้ดูแลของมากขอพระเจ้าอวยพรให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเรารู้ว่าชีวิตของเราเป็นของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงครอบครองข้าแต่พระเจ้าและทุกอย่างที่มีอยู่ขอมอบถวายให้กับพระเจ้าชีวิตของข้าพระองค์สิ่งแรกจะมีจะดีจะอย่างไรก็ตามขอถวายก่อนสิ่งอื่นข้าแต่พระเจ้าขอถวายให้กับพระองค์ทั้งสิ้นและขอพระองค์ทรงครอบครองเพราะข้าพระองค์รู้ว่าเมื่อข้าพระองค์ให้พระเจ้าครอบครองเป็นเจ้าของและรู้ว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของจริงๆข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าจะฉุดข้าพระองค์จากทุกอย่างที่เป็นสิ่งจองจำไว้ข้าแต่พระเจ้าและพระองค์จะปกป้องข้าพระองค์ไว้เป็นป้อมปราการที่เข้มแข็งปกป้องข้าพระองค์ไว้ให้รอดปลอดภัยและเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่ตามมาไม่เคยทิ้งห่างหนีหายคือการดูแลการอวยพรการเพิ่มเติมที่มาจากพระองค์ ทั้งในโลกนี้และในแผ่นดินสวรรค์ขอขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับอาเมน